สวัสดีครับ และขอต้อนรับสู่การเดินทาง เจ็ด วัน เพื่อฝึกฝนจิตใจให้กลับมาสงบอีกครั้ง ผมเข้าใจดีว่าในแต่ละวัน ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความคิดมากมายวิ่งวนอยู่ในหัวของเราเหมือนพายุที่ไม่เคยสงบ ทั้งเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องอนาคต จนบางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยล้า และหลงทางไปกับความคิดของตัวเอง ตลอด เจ็ด วันต่อจากนี้ เราจะไม่ได้มาสู้รบกับความคิดเหล่านั้นครับ แต่เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะเป็นเพื่อนกับมัน เรียนรู้ที่จะเข้าใจมัน และสุดท้ายคือการเรียนรู้ที่จะอยู่เหนือมันได้อย่างสง่างาม การเดินทางนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยครับ ขอเพียงแค่ความตั้งใจที่จะมอบเวลาให้กับตัวเองวันละนิด และหัวใจที่เปิดกว้างที่พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วันนี้คือก้าวแรกของเรา วันแห่งการหยุดและสังเกตครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ จิตใจของเราก็เหมือนกับห้องหนึ่งห้อง ในช่วงเวลาปกติที่เราไม่ได้ดูแลมัน ห้องนี้จะรกมาก ข้าวของวางเกลื่อนกลาด ฝุ่นจับหนาเตอะ และมีเสียงดังอื้ออึงอยู่ตลอดเวลา เราอยู่ในห้องนี้ทุกวันจนเคยชิน และคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ความคิดของเราก็เช่นกันครับ มันเกิดขึ้นตลอดเวลา วินาทีละหลายร้อยเรื่อง แต่เราไม่เคยเห็นมันอย่างชัดเจนเลย เราแค่ถูกมันพัดพาไปเรื่อยๆ เหมือนเศษใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำเชี่ยว วันนี้สิ่งแรกที่เราจะทำร่วมกันคือ การลองหยุด ยืนนิ่ง ๆ อยู่กลางกระแสน้ำนั้น แล้วมองดูซิว่า ในหัวของเราตอนนี้มันมีอะไรวิ่งอยู่บ้าง ไม่ต้องพยายามควบคุมมันนะครับ ไม่ต้องพยายามทำให้มันเงียบ หน้าที่ของเราในวันนี้มีเพียงอย่างเดียว คือการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ซื่อสัตย์
เอาละครับ ตอนนี้ขอให้คุณหาที่นั่งที่สบายๆ ที่ที่คุณจะรู้สึกปลอดภัย และไม่มีใครรบกวนสัก ห้า นาที นั่งในท่าที่ผ่อนคลาย หลังตรงพอประมาณ แต่ไม่ต้องเกร็ง วางมือไว้บนหน้าตัก ค่อยๆ หลับตาลงช้าๆ เมื่อหลับตาลง โลกภายนอกจะหายไป และคุณจะเริ่มได้ยินเสียงจากโลกภายในชัดขึ้น ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่ฟังและดู ความคิดอะไรกำลังผุดขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ อาจจะเป็นคำพูดของใครบางคนที่ทำให้คุณไม่สบายใจ อาจจะเป็นแผนการของวันพรุ่งนี้ หรืออาจจะเป็นเพลงที่ติดอยู่ในหัว ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ให้คุณแค่รับรู้มัน แล้วติดป้ายเบาๆในใจว่า อ๋อ กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ริมถนน แล้วมองดูรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมา รถคันสีแดง รถคันสีขาว รถบรรทุก เราแค่เห็นมัน แต่เราไม่ได้กระโดดขึ้นรถคันไหนไปเลย ความคิดก็เช่นกันครับ ความคิดเรื่องงานแวบเข้ามา ก็แค่รู้ แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป ความคิดเรื่องความกังวลแวบเข้ามา ก็แค่รู้ แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเผลอตัวกระโดดขึ้นรถความคิดไปเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรเลยครับ เมื่อไหร่ที่รู้ตัว ก็แค่ค่อยๆ ก้าวลงจากรถคันนั้น แล้วกลับมานั่งที่ริมถนน เป็นผู้ดูเหมือนเดิม เอาละครับ ค่อยๆ ลืมตาขึ้น เป็นอย่างไรบ้างครับ คุณอาจจะพบว่าในหัวของคุณมันวุ่นวายกว่าที่คิดใช่ไหมครับ นั่นคือความสำเร็จของวันแรกแล้วครับ การที่คุณเห็นความวุ่นวายนั้นได้ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด
การบ้านสำหรับวันนี้ง่ายมากครับ ระหว่างวันลองหาเวลาหยุดสักหนึ่งนาที แค่หนึ่งนาทีจริง ๆ อาจจะเป็นตอนที่กำลังจะลุกจากโต๊ะทำงาน หรือตอนที่กำลังรอลิฟต์ ลองหยุดนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ในหัวเรามีอะไรอยู่ แค่สังเกตโดยไม่ต้องตัดสิน การฝึกหยุดและสังเกตบ่อยๆ นี้ จะทำให้คุณเริ่มมีช่องว่างระหว่างตัวคุณ และความคิดของคุณ และในช่องว่างเล็กๆ นี้เอง คือที่ที่ความสงบจะเริ่มก่อตัวขึ้น ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในวันแรกนะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ก้าวต่อไปที่สำคัญมาก นั่นคือการสร้างสมอเรือให้กับจิตใจของเรา เพื่อที่ว่าเมื่อพายุความคิดโหมกระหน่ำเราจะมีที่ยึดเหนี่ยวที่มั่นคงและปลอดภัย แล้วพบกันในวันที่สองของการเดินทางครับ สวัสดีครับ